สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่สิงห์ด้วย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับจันเม้ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ เซี่ยงไฮ้ครับผม
ครับผม
เอา
<laughs> สวัสดีครับผมชื่อ คร
ชื่อู
ฮาริเทอร์ครับเนี่ย
ฮาริเซอร์
ครับผม
วันนี้เป็นช่องสำหรับการอะไรนะคุยเรื่องนักมวยครับผม
ครับผม
นี่ก็เป็นนักมวยอีกหนึ่งคน
ครับ
ที่ เป็นนักมวยอ่ะก็คือเป็นนักมวยแล้วก็จะมาคุยกันเล่นๆไม่มีอะไรมากมาย
ครับผม
อันดับแรกเลยชื่อนักมวยพี่
ชื่อนักมวยนะครับชื่อ เทวฤทธิ์น้อยครับ ป.ทรัพย์รุ่งเรืองครับผม
เทวฤทธิ์น้อย ป.ทรัพย์รุ่งเรือง
ครับผม
โอ้โห
อยู่
อยู่ไหนนี่
อำเภอเปือยน้อยครับจังหวัดขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นเมืองยอดมวยนั่นน่ะ
ขอนแก่น ครับผมอยู่ขอนแก่นครับ
เมืองยอดมวยมีพี่บาสเนี่ย
ใช่ครับสมรักคำสิงห์ครับ
โอลิมปิก เหรียญทองของประเทศ
เหรียญแรกครับผม
เหรียญแรกของประเทศ
ครับ ชกมวย
เป็นไงครับ
ก็ ชก ไม่ค่อยเก่งหรอกครับ
ดีกว่าครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกก็อายุ9 ขวบครับผม
9 ขวบ
ครับ
ที่ไหนครับ
ที่ชกที่ขอนแก่นแล้วครับ
ขอนแก่น
เป็น งานวัดครับผม
สมัยก่อนงานวัดเยอะมาก
ใช่งานวัดครับงานวัดก็ไปเปรียบมวยครับได้ค่าตัว200ครับผม
200ได้เยอะกว่าผม
ก็ได้200ครับมาหยอดกระปุกครับ
ครับผม
หยอดกระปุก
ชนะแพ้ผลการแข่งขัน
ชนะครับผม
ชนะด้วยโอ้200ภูมิใจเลย
ครับ ก็เลยเป็น จุดประกายครับผมก็เลยใช่ก็เลยได้
เริ่มต้น
เริ่ม การชกมวยครับผม
ครับผม
ก็ด้วยฐานะทางบ้านครับผม
ฐานะทางบ้านอาชีพทำอะไรครับสมัยก่อน
ก็ ทำนาครับผมเกษตรกรครับพ่อแม่
ทำนา
ก็ทำได้ทำนาครับ
ครับ
ก็หลังจากนั้นก็ ชกอยู่ประมาณ 40-50 ไฟครับผม
ครับ
ก็เลยชกมวยไทยครับก็เลย ทีนี้ก็เลยมันมี ค่ายมันบ้านนอกครับ ไม่มีคนสานต่อครับสานต่อหัวหน้าก็มีการยุบค่ายยุบอะไรไปครับ
ประมาณอายุ
ประมาณอายุ15ครับผมครับผม
เท่าไหร่ 10
ก็เลยไป สอบ
ครับ
ลองสอบที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นครับผม
เป็นยังไง
ก็
ติด
โอกาสดีครับ <laughs> ได้เข้าเรียนครับผมเข้าเรียนตอนม.4 ครับตอนม.4
ม.4 ถึงม.6
ใช่ครับก็ระยะเวลา3 ปีก็ จากมวยไทยก็ตอนแรกก็ชกมวยไทยครับทีนี้ก็เลย เบนเข็มนี่
เบนเข็ม
ไปชกมวยสากลสมัครเล่นครับ
สากลด้วยนะ
สากลสมัครเล่นครับผม
โอ้ เป็นไงพี่
ก็เรียนรู้อยู่ประมาณ3 ปีครับก็ประสบ
ครับ
ผลสำเร็จบ้างครับแพ้บ้างชนะบ้างครับผม แต่ก็ ก็ ชนะอยู่ครับ
นะ ชนะมากกว่าแพ้ป่ะ
ใช่ใช่ครับ พอจบม.6 ก็
ที่ไหนต่อไปไหนต่อ
ไป มีโครงการช้างเผือกครับ
ครับ
ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม
ครับผม
ก็เลยไปลองสมัครอีกครับ
เป็นไง
ก็ได้มีโอกาสเข้าเรียนครับผมเข้าเรียนที่
มหาลัยแล้วเนี่ย
มหา
ชื่อ
วิทยาลัยขอนแก่นครับผม
โอ้
สาขาพละศึกษาครับ
พละศึกษา
คณะศึกษาศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม
ครับ
ก็เรียนอยู่5 ปีครับเรียนเขา
ปริญญาตรี5 ปี
ใช่เขาเรียนสายครูครับผม กว่าจะจบครับก็ดันด้นทุลัง ดันทุลังครับ
โอเคจากนั้นเรียนจบการศึกษา
ครับผมก็เลย จบเป็นก็ได้มาทำงานที่ตัวอำเภอครับผม
ตัวอำเภอเอ้าก็มหาลัยอยู่จังหวัดไม่ทำจังหวัด
ก็เลย ดูมันไม่ใช่สไตล์ครับ
ใช่ไหม
สไตล์เรามันแบบชีวิตบ้านนอกชีวิตบ้านนอกครับผม
ชนบท ชนบทบ้านนอกไทยบ้าน
ใช่ ก็มีโอกาสเป็นครูอยู่ประมาณ8 ปีครับผม
8 ปี
ใช่
โอ้นานแล้วนะ
จบมาปุ๊บ จบมาตอน22 อะไร
ราชการไหมเป็นราชการไหม
เป็นครูเอกชนครับผม
อ๋อ
ครู
นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
ไม่ได้สอนมวยนะครับ
ตอนแรก
<laughs> สอนฟุตบอล
นะ
สอนวิชาพละศึกษาสอนว่ายน้ำอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ ก็เลยได้มาสมัครที่เพจมวยยิมมวยเขามีประกาศรับครูมวยใน Facebook
จากนั้น สมัย ครับผม
ครับตั้งแต่3 ปีที่แล้วมั้งครับ
ครับ
ทีนี้ก็เลยลองสมัครดูมา
เป็นเฟอร์ยี่ไทเกอร์ที่อยู่เซี่ยงไฮ้
ยิ มเฟยไทเกอร์ครับ
ครับผม
ที่อยู่เซี่ยงไฮ้ ทีนี้ก็ พอดีว่าโอกาสเขารับสมัครพอดีครับ ก็เลยลาออกจากครูที่บ้านมาครับมา ตอนนี้ก็มาทำงานที่เซี่ยงไฮ้ก็2 ปี
2 ปีไม่รู้เหมือนกันนะมาตั้งแต่ปีไหนดีกว่ามาตั้งแต่ปีไหน
มาตั้งแต่ปี 2019 ครับ
2019 20 21 2 3 ปีแล้ว
3 ปี
ก็ต้องทันมาดูผมชกพอดี
ใช่ใช่มาดูทันจานเม้งชกพอดีครับตอนนั้นมาใหม่เลยครับมาได้มัน 2 เดือน
ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วก็ดูชกเลย
<laughs> พูดไม่ได้เลย <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับมา3 ปีแล้วครับจะเข้า 3จะเข้า3
3 ปีแล้ว
ปีที่มาอยู่เซี่ยงไฮ้ครับผม
เป็นไงครับสถานการณ์ณปัจจุบันดีกว่าคุยเรื่องปัจจุบันดีกว่าตอนนี้ทำงานเป็นยังไง
เอาในปัจจุบันนี้ก็ ทำงานแล้วก็มีความสุขครับ
ความสุข
ก็ จากแต่ก่อนเราไม่ได้ เขาเรียกอะไรเป็นเรื่องของมวยไทยนะเราที่เซี่ยงไฮ้แล้วมวยไทยมันเป็นศิลปะ ประจำชาติไทยนะครับมาเผยแพร่มา เอาไงว่า มาสร้างมูลค่าให้มวยไทยแล้วก็เราก็ได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นประมาณนี้ครับ
มาเผยแพร่ ครับผม
อยู่ที่
เลย
BW House ครับผม BW House
ไป ติด
ครับ
รีวิวฮะ
ก็ มีครูมวยอยู่6คนครับตอนนี้ครับผม เจ้านายก็ใจดีครับเจ้านายใจดี
2,000 years later.
อยากกลับบ้านครับตอนนี้
อยากกลับบ้านเพราะอะไร
อยากไปใช้
ไม่ได้กลับบ้านมา
ไม่ได้กลับบ้านมา2 ปีแล้วครับ
2 ปีโอ้ นานเนี่ย2 ปีนะ
กลับไป อยากกลับไปเลี้ยงวัว
ครับผมกลับไป
บานแหครับฉายาเซียนน้ำลึกครับเซียนน้ำลึก
บ้านแฮ
บานแห
ที่บ้าน
ใช่บานแห
อย่างนี้ต้องติดตามตอนต่อไปนะต้องไปขอนแก่นเลยเนี่ย
ทำ ครับ ใช่ครับไป ปลู
อนาคต
กผัก
ไปแน่นอน
เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ครับผม
ครับผม
ครับผมก็ ฝากติดตามครับ
ชัย
Akechanachai
ช่องเอกชนะชัย
ช่องเอกชนะชัยด้วยนะครับ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์อันนี้มาฝาก Facebook พี่สิงห์ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ครับหฤชาสำโรงครับผม
มีติดต่อได้ช่องทางเดียว
มีอินสตาแกรมด้วยครับ
อินสตาแกรมด้วยนะ จริงเลย
หฤชาสำโรงครับผม
เลยอ๋อเดี๋ยวขึ้นให้
TikTok ก็มีครับหฤชาสำโรงครับ
TikTok
<laughs> โอเคครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่สิงห์มากที่ให้เสียสละเวลามาไว้พบกันให
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์เม้งครับ
ม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ
อีกเยอะขอบคุณครับ